น้ำหนึ่ง200,000 ไลค์ เห็นเหมือนกันค่ะคุณพี่ ในเฟซใช่ไหม หนูว่านะ ดิฉันว่านะคะ ดิฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆค่ะ <laughs> คุณพี่คิดเหมือนดิฉันไหมคะ B1 คิดเหมือน B2 ไหมคะ เจตาวิงเลย ใช่ ตาวิงเลย วิงโดยที่ไม่ต้องขยิบตา หัวสมองกราวโพน <laughs> ใช่ไหม ทุกคนก็คิดเหมือนกันใช่ไหม หนูรู้สึกว่า มีตอนนี้หนูเดาความน่าจะเป็นไว้สองทาง คือหนึ่ง มีใครสักคนกำลังปั่นดิฉัน เพื่อให้ดิฉันโดนปั่น คือตอนแรกก็คิด เฮ้ย หรืออาจจะเป็นคนนั้นนะ อาจจะเป็นแฟนคลับเราหรือเปล่า แบบไป เขาเรียกอะไร ปั๊มไลค์หรอ เขาปั๊มไลค์ให้ฉันหรอ แบบเขาเป็นแฟนคลับฉันหรือเปล่า อะไรเงี้ย ฉันได้ไลค์เยอะๆ แต่ไปๆมาๆแบบ ไม่น่า ดิฉันได้กลิ่น ดิฉันว่าไม่ใช่ ดิฉันว่ามันไม่ใช่ <laughs> ใครปั่นหยุดเดี๋ยวนี้ แล้วคือตอนแรกที่มันแสนแตกใช่ไหม หนูก็เฮ้ยอะไรแสนไลค์ก็เข้าไปดู แล้วภายในเวลาที่ไม่ถึงกี่ชั่วโมงอะ ยอดไลค์รูปนั้นเพิ่มมาอีกเป็นแบบเป็นหลักหมื่นอะ ซึ่งแบบ นี่น้ำหนึ่ง BNK บอแมนอัมพัชราภาด้วยค่ะ แบบ ดิฉันจะมียอดไลค์เยอะขนาดนั้นได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ แมสเมิร์ดอะไร <laughs> แมสหมด คุณพี่ไม่ใช่ มันแมสไม่ มันไม่แมส มัน <laughs> นั่นแหละ แล้วอีกหนอีกความน่าจะเป็น ข้อ ความน่าจะเป็นแรกคือดิฉันคิดว่าดิฉันโดนปั่นใช่ไหม ความน่าจะเป็นที่สองคือ พรุ่งนี้เพจอาจจะบิน <laughs> ถ้าเกิดว่าเพจบินทำยังไงอะ คือแบบ ก็คิดว่าเฮ้ยหรือนี่มันเป็นการแบบ มันเป็นการจากแบบพวกแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพจบินทำไงทุกคน สร้างใหม่นี่กว่าจะยอดไลค์ เอ๊ะ ยอดไลค์เพจก็คือ เธอว่าจะไปหยุดที่เท่าไหร่ 500,000 ไป 500,000 ไลค์ไปรูปนั้นอะ ปัง ปังไม่หยุด <laughs> เราจะบินไปด้วยกันไม่เอาไม่บิน สร้างเพจใหม่ก็คือคนไลค์ 5,000 ไม่เอานะ <laughs> กว่าจะมาถึงตรงนี้มันยากลำบากนะคุณพี่ กว่ายอดไลค์ ยอดถูกใจเพจจะขึ้นแต่ละคนนี่ เลือดตาแทบกระเด็น <laughs> ปั๊มไลค์ต้องเป็นเจ้าของทำอ้าว หมายถึงคุณพี่จะบอกว่าหนูทำเหรอคะ <laughs> ผมปั๊มทีเป็นแสนเลยรวยเหมือนกัน <laughs> แล้วคือแบบจะไปปั๊มรูปไหนก็ไม่ไปปั๊มมาไปปั๊มรูปที่แบบ ถ่ายกินข้าวข้างแม่น้ำ ภาพมัวๆขอบคุณ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าก็ปล่อยมันไปแล้วกันค่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรใครปั่นหรือว่าอะไรก็ตามแต่ <laughs> ขอ 1M เร็วๆนะคะเอาล้านหนึ่งเลยนะคะ เราคือแบบอ่ะสมมติถ้าสมมติคนคนนั้นที่เขาทำเขาเป็นแฟนคลับหนูจริงๆแบบคุณพี่เอาให้เนียนๆหน่อยไหมแบบเพิ่มสักพันสองพันไหมไปเพิ่มเป็นแสนมันไม่เนียนมันโป๊ะเออ <laughs> อ่ะใครที่แบบไม่เห็นแล้วเข้าไปดูก็อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่มด้วยแล้วกันนะคะเผื่อจะถึงล้านไวๆ <laughs> รูปเจ้าพระยาริเวอร์ใครถ่ายให้พี่เหรอคะหมายถึงรูปที่แสนไลค์นี่ใช่ไหมคะคุณพ่อค่ะคุณพ่อถ่ายให้ เอ้ยคุณพ่อหรือแม่ ตอนนั้นไปกินข้าวกับพ่อกับแม่ค่ะไปไหว้พระ ที่อยุธยา มาแล้วก็แบบแวะกินข้าวอะไรอย่างงี้ก็แบบถ่ายไปไม่คิดว่าจะแสนไลค์โอ้รู้งี้เอากล้องโปรไปถ่ายซะก็ดี <laughs> อ่ะ ชาวีถ่าย ก็ขอบคุณชาวีมาณที่นี้นะคะ เสริมแต้มบุญใช่ไปไหว้พระมาที่อยุธยาค่ะวันนั้นเป็นวัน วันเอ้ยไม่ใช่สิ เมื่อไม่กี่วันมานี้ถ่ายรูปไว้ด้วยเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังใน Facebook Fanpage น้ำหนึ่ง BNK48 นะคะฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> รูปในเพจเขาเป็นแสนไลค์เลยนะรู้เปล่า มิวน้อยเป็นไงบ้างใช่มิวน้อยตอนที่น้ำหนึ่งกลับบ้านไปเมื่อวันก่อนใช่ไหมคะน้องยังแบบเพิ่งลืมตาได้ไม่กี่วันอะไรเงี้ยแล้วก็ยังแบบอ้อแออ้อแอตอแตะตอแตะยังเดินได้ไม่แข็งแรง ใช่ยังไม่ซนอะไรเงี้ยแต่คิดว่ากลับไปครั้งหน้าอาจประมาณอาทิตย์หน้าหรือ2อาทิตย์หน้าน้องน่าจะแก่นเซียวเปรี้ยวซ่ามากขึ้นค่ะ สรุปพรุ่งนี้เพจบิน <laughs> สวดมนต์ภาวนาไปด้วยกันนะคะ น้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรคือยังไม่แน่ใจชื่อน้องอ๋อ คือมีหลายชื่อที่ตั้งไว้มีแบบ แต่เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับอะไรกับความร่ำรวยนี่แหละค่ะใช่เป็นแบบ อ๋อ ที่คุยกับแม่ไว้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ มี อุ้ยไม่เอาดีกว่ายังไม่บอกชื่อเดี๋ยวว่าเอาไว้วันหลังกลับมาเอาไว้ครั้งหน้าถ้ากลับบ้านไปเดี๋ยวจะเอามาแนะนำแบบ เปิดตัวจริงๆจังๆขออุบชื่อไว้ก่อน อารมณ์เป็นแบบสมมติหนูคือชมพู่อารยา อุบลูกชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวรอคลอด <laughs> เป็นวิธีเซเลบเดี๋ยวรอน้องมาเปิดตัวในไลฟ์นะคะเดี๋ยวจะบอกชื่อละกัน <laughs> มี3ตัวน้องมี3ตัวค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับความร่ำรวยเป็นเกี่ยวกับโชคลาภอะไรแบบนี้